ยินดีต้อนรับสู่รายการ ChickenGamie ครับ ถ้าให้นึกถึงสัตว์ที่แข็งแรงที่สุดผู้ชมนึกถึงอะไร หมีขาวใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ล่ะช้างหรือกอริลลา หรือย้อนยุคไปเป็นไดโนเสาร์เลยเป็นไง ถูกต้องทั้งหมดครับ สัตว์พวกนี้แข็งแรงกว่าคนเป็นเท่าตัว แต่ถ้าเจ้าพวกนี้น้ำหนักตัวเท่าๆกับเราล่ะครับ ยังแข็งแรงที่สุดอยู่หรือไม่ แอดจะพาไปดูเหล่าสัตว์ที่แข็งแรงที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เรียงจากแข็งแรงน้อยที่สุดไปยังแข็งแรงที่สุดในโลก สัตว์บางชนิดแรงเยอะอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าหากมันตัวเท่าเราแล้วแล้วก็ แค่นอนรออย่างเดียวพอ มันพาเราขึ้นต้นไม้ไปได้อย่างสบาย เหมือนเราเป็นของเล่นของมันเลยครับ อันดับที่จัดเราจะจัดตามน้ำหนักที่มันสามารถที่จะขนได้นะครับ เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวของมัน อันดับที่หนึ่งหมี grizzly bear หมีกริซลี่นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งในอันดับสัตว์กินเนื้อ จัดเป็นชนิดย่อยของหมีสีน้ำตาล หมีกริซลี่เป็นหนึ่งในหมีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่ยังคงดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นสัตว์ในอันดับสัตว์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ เมื่อตัวผู้ที่มีขนาดโตเต็มที่อาจจะมีน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงเก้าร้อยแปดสิบ กิโลกรัม หรือ หนึ่ง ตัน และก็ยืนด้วยสองขามีความสูงถึง สองจุดห้า เมตร หรือ สาม เมตร หมีกริซลี่มีรูปร่างและสีขนทั่วไปเหมือนกับหมีสีน้ำตาลทั่วไป แต่มีความแตกต่างกันตรงที่หมีกริซลี่มีขนาดรูปร่างและก็น้ำหนักใหญ่กว่ามาก มีส่วนจมูกและปากที่ยื่นแหลมออกมาและก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมาก ตรงบริเวณหัวไหล่ของขาหน้าทั้งสองข้างที่ปูดเป็นหน่อขึ้นมานะครับ ซึ่งไม่มีในหมีชนิดอื่น ซึ่งทำให้หมีกริซลี่มีพละกำลังในการขุดตะปบปีนป่ายและก็วิ่ง ซึ่งความเร็วในการวิ่งเร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็มีเล็บนิ้วยาวแข็งแรงแหลมคมมาก ซึ่งมีความยาวพอๆกับนิ้วมือมนุษย์ โดยหมีกริซลี่นะฮะ มีความแข็งแรงมาก โดยน้ำหนักเฉลี่ย หกร้อย กิโลกรัม มันสามารถลากของที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวเองได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ หรือราวๆ หกร้อย กิโลกรัม น้ำหนักของมันที่มันสามารถรับได้ก็คือ หนึ่ง เท่าของน้ำหนักตัวครับ อันดับต่อไป วัว หนึ่งจุดห้า เท่า วัวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดในกลุ่มที่เลี้ยงไว้ใช้งาน มันเป็นสัตว์ที่มีกีบเท้าที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วัวถูกเลี้ยงในปศุสัตว์เพื่อเอาเนื้อ และก็เอานมทำผลิตภัณฑ์นมอื่นๆอย่างหลากหลาย เป็นสัตว์รากเทียม และยังมีการใช้หนังและก็มูลเพื่อใช้เป็นปุ๋ยคอกหรือเชื้อเพลิง ในบางประเทศเช่น อินเดียหรือว่าในบ้านเรา วัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาฮินดูครับ เนื่องโดยความใหญ่โตและความน่าเกรงขาม มันจึงได้เป็นพาหนะของเทพ แน่นอนว่าความสามารถในการรับน้ำหนักของมันนั้นมีมากถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัว โดยวัวตัวหนึ่งสามารถลากของที่มีน้ำหนักถึง สองพัน ปอนด์หรือเกือบหนึ่งตันได้อย่างสบายๆ อันดับต่อไปคือเสือ หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัว นักล่าทางราบที่น่ากลัวที่สุด แม้เราจะเห็นว่ามีเสือบางชนิดอย่างเสือดาวที่ปีนต้นไม้เก่ง ชอบล่าสัตว์ตัวเล็กๆบนต้นไม้อย่างลิงหรือกระทั่งกวาง แล้วก็อิมพาลาขึ้นไปกินบนต้นไม้ได้ หรือลากลูกสิงโตขึ้นไป หรือสายที่ปีนต้นไม้ไม่เก่งอย่างเสือจากัวก็สามารถจับลิงเล็กๆขึ้นไปกินบนต้นไม้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก โดยน้ำหนักของเสือเหล่านี้ยกของที่น้ำหนักราวๆ ศูนย์จุดห้า เท่าของตัว แต่เสือที่แข็งแรงมากจัดได้ว่ายกของหนักมากกว่าตัวเองได้อย่างการยกวัวที่โตเต็มที่ข้ามรั้วไปกินได้นั่นก็คือแมวลายอย่างเสือโคร่งนั่นเอง เสือนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นวงเดียวกับแมวโดยชนิดที่เรียกว่าเสือนั้นมักมีขนาดลำตัวค่อนข้างใหญ่กว่า แล้วก็อาศัยอยู่ภายในป่า ขนาดของลำตัวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม รูม่านตากลม เป็นสัตว์กินเนื้อกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะและก็รูปร่างรวมทั้งพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ แตกต่างจากสัตว์ในกลุ่มอื่น หากินเวลากลางคืน มีถิ่นกำเนิดในป่า เสือส่วนใหญ่ยังคงมีความสามารถในการปีนป่ายต้นไม้ ซึ่งยกเว้นเสือชีตา เสือทุกชนิดนะครับ มีกรามที่สั้นและก็แข็งแรง มีเขี้ยวสองคู่สำหรับกัดเหยื่อ เสือจัดเป็นสัตว์นักล่าที่มีความสง่างามในตัวเอง โดยเฉพาะเสือขนาดใหญ่ที่แลดูน่าเกรงขาม ไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งเสือดาว ผู้ที่พบเห็นเสือในครั้งแรกย่อมเกิดความประทับใจในความสง่างาม แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็เกิดความหวาดกลัวเกรงขามในพละกำลังและอำนาจภายในตัวของมัน เสือจึงได้รับการยกย่องให้เป็นราชาแห่งสัตว์ป่า และเป็นเจ้าแห่งนักล่าอย่างแท้จริง เสือที่ทรงพลังที่สุดอย่างเสือโคร่ง สามารถยกของที่หนักกว่าตัวเองได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวครับ อันดับถัดไปช้างครับ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าของน้ำหนักตัว ช้างเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีขาขนาดใหญ่สี่ขาก็แน่แล้วนะ น้ำหนักมากแต่เวลาเดินไม่ค่อยมีเสียงนะ เนื่องจากอุ้งเท้ามีความอ่อนนุ่ม การนอนของช้างนั้นโดยธรรมชาติจะนอนตะแคงนะครับ นอนเอาลำตัวลงกับพื้น แล้วก็มีการหาวนอนเช่นเดียวกับคน ช้างจะนอนหลับช่วงสั้นๆ เพียง สามถึงสี่ ชั่วโมงในช่วงเวลา ห้าทุ่มถึงตีสาม ช้างจะไม่นอนกลางวันนอกจากมีอาการไม่สบายเท่านั้น ช้างเป็นสัตว์ที่สามารถเลี้ยงได้ยกเว้นช้างป่าที่เราไม่ควรเข้าไปใกล้ ช้างเอเชียรวมทั้งช้างไทยเป็นสัตว์ที่ฉลาด นอกจากนั้นยังมีความสุภาพสะอาด ชอบอาบน้ำ มีความจำดี รักเจ้าของอดทนและก็จำกลิ่นที่เคยชินได้ สังเกตได้จากพฤติกรรมที่ช้างจะใช้เท้าลองเหยียบเพื่อยังดูว่า พื้นดินบริเวณใดอ่อนทานน้ำหนักตัวไม่ได้ ช้างจะเลี่ยงไม่เหยียบพื้นดินบริเวณนั้น ช้างจะดุร้ายเฉพาะตอนที่มันตกมันนะครับ ซึ่งจะจำไม่ได้แม้แต่คนเลี้ยง นอกจากนั้นรูปร่างใหญ่ของเจ้าช้างนอกจากบรรทุกน้ำหนักของตัวมันเองได้ มันยังสามารถยกของได้ราวๆหกร้อยปอนด์ หรือยกหมีที่มีน้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมด้วยงวง และลากของที่มีน้ำหนักถึง สองพัน ปอนด์ หรือเกือบหนึ่งตันได้อีกด้วยครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าของน้ำหนักตัว อันดับต่อไป อินทรีมงกุฎ Crown Eagle หนึ่งจุดเจ็ด เท่า เท่ากับช้างเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงอินทรีที่มีพละกำลังมากที่สุดในโลกต้องยกให้อินทรีฮาปี้ มันทั้งตัวใหญ่และก็กำลังมาก เฉพาะกรงเล็บของมันนั้นนะครับ ยาวได้ถึง ห้า นิ้วเชียว ยาวกว่ากรงเล็บหมีกริซลี่ซะอีก มันล่าแต่สัตว์ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ฆ่าไปให้ลูกของมันกิน อย่างพวกลิงพวกสล็อต แม้แต่เม่นก็กิน แล้วก็สัตว์ที่มีน้ำหนักมากกว่ามันประมาณ สาม เท่าอย่างลูกกวาง แต่เมื่อจัดอันดับอินทรีที่ยกน้ำหนักที่มากกว่าตัวมันเองได้มากที่สุดต้องยกให้อินทรีมงกุฎครับ เพราะว่ามันสามารถจับเหยื่อที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันเองได้ถึง สี่ กิโลกรัม บินขึ้นฟ้าไปเป็นอาหารในรังของมันและก็ลูกๆ นกอินทรีมงกุฎนะครับ เป็นนกอินทรีที่มีขนาดใหญ่มาก มีความยาวตั้งแต่ แปดสิบถึงเก้าสิบเก้า เซนติเมตร ตัวเมียใหญ่กว่าตัวผู้เล็กน้อย เป็นนกอินทรีที่ยังหลงเหลืออยู่ ที่ยาวเป็นอันดับที่ห้าของโลก น้ำหนักเฉลี่ยนั้นประมาณ สามจุดหกสี่ กิโลกรัมครับ นกอินทรีมงกุฎเป็นอินทรีแอฟริกาที่ตัวใหญ่ที่สุด ตัวเต็มวัยมีขนค่อนข้างจะโดดเด่น มงกุฎของมันนั้นมีสีเข้มถึงสีน้ำตาล ที่แต่งแต้มไปด้วยสีรูฟัส มันมีหงอนสองชั้นปลายดำที่โดดเด่นซึ่งเป็นเอกลักษณ์รูปสามเหลี่ยม ส่วนบนของตัวเต็มวัยเป็นสีเทาอมน้ำตาลดำสลับกับสีน้ำเงิน ลำคอเป็นสีน้ำตาลในขณะที่ท้องและก็เต้านมมีสีขาวซ้อนทับกันอย่างหนาแน่นด้วยแถบสีดำและรอยปื้นสีครีมหรือมีสีรูฟัสเข้มข้น ปีกมีสีขาวที่ฐานกว้างด้วยสีดำและข้ามสองแถบสีดำ หางเป็นสีดำมีแถบสีเทาแกมน้ำตาล ขาของมันมีสีดำตัดกับสีขาว นกอินทรีสวมมงกุฎตัวเต็มวัยมีดวงตาตั้งแต่สีเหลืองไปจนถึงสีขาว มันมีอุ้งเท้าสีเหลืองกรงเล็บสีดำขนาดใหญ่ มันเป็นตัวอันตรายบนท้องฟ้า เราจะได้เห็นในคลิปการล่าเหยื่อของมันว่ามันล่าได้โดยไม่สนขนาดของตัวมันเองเลย แม้แต่แพะก็สามารถยกลอยขึ้นไปได้ถ้ามันหิว ด้วยน้ำหนักที่บันทึกได้นะครับ มันสามารถยกของที่หนักมากกว่าตัวน้ำหนักของมันเองนั้นถึงสี่เท่า ลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ จัดได้ว่าเป็นนกที่แข็งแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ อันดับถัดไปกอริลลามันมีแรงที่สามารถยกของได้หนักกว่าตัวมันเองได้ถึง สิบ เท่า ลิงกอริลลานั้นมีลักษณะทางกายภาพคล้ายคลึงกับมนุษย์นะ แต่เมื่อเทียบกันจริงๆแล้วพวกมันมีพละกำลังที่มหาศาล เราไม่มีทางสู้แรงมันได้เลย ทั้งขนาดและก็ลำตัว ความสูงของมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ต้นกำเนิด ในปกติแล้วตัวเพศผู้จะมีขนาดลำตัวใหญ่กว่าเพศเมีย โดยในแต่ละกลุ่มนะครับ มักจะมีเพศผู้ที่ตัวใหญ่เป็นพิเศษในกลุ่มนั้นๆ แตกต่างจากตัวอื่นๆ ขนาดของกอริลลาเพศผู้จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร แต่ถ้านับรวมตัวที่ใหญ่กว่านั้น ซึ่งจะมีความสูงเกิน หนึ่งจุดแปด เมตรขึ้นไป ลิงกอริลลาที่ลุ่มตะวันตก ตัวผู้มีความสูง หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนเพศเมียมีความสูงเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้น โดยน้ำหนักตัวของเพศผู้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัม และเพศเมียมีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม ส่วนของลิงกอริลลาตะวันออกจะมีน้ำหนักตัวมากกว่าทางสายพันธุ์ตะวันตก โดยตัวผู้จะมีน้ำหนักได้มากถึง สองร้อย กิโลกรัมกันเลยทีเดียว เนื่องจากมีแขนที่ยาวกว่าลำตัว เวลาเดินไปไหนจึงมักจะดันพื้นเพื่อทรงตัว พวกมันมีมือและแขนที่ทรงพลังมากๆเลย ไม่น่าเชื่อว่าตัวเต็มวัยนั้นจะสามารถลากรถเล็กถึงสองคันให้เคลื่อนที่ได้ โดยน้ำหนักที่มันรับได้นั้นมีมากถึง สิบ เท่าของน้ำหนักตัวมันเลยทีเดียวครับ อันดับถัดไปมดกัดใบหรือ leaf cutter ant นะครับ รับน้ำหนักได้มากกว่าน้ำหนักตัวมันเองถึง ห้าสิบ เท่า มาถึงสายพันธุ์สัตว์ที่มีแรงเยอะเว่อร์ๆยกของหนักมากกว่าตัวเองได้หลายเท่านั่นก็คือมดนั่นเอง โดยมดทั่วๆไปนั้นสามารถแบกของที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันเองได้ถึง สิบ เท่า แต่ยังมีมดที่แข็งแรงกว่านั้นนั่นก็คือมดกัดใบหรือว่า leaf cutter ant ซึ่งมีด้วยกันราวๆ สี่สิบเจ็ด สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์มดที่สามารถพบได้ทางตอนกลางของทวีปอเมริการวมไปถึงบางพื้นที่ในสหรัฐด้วยนะ เป็นสายพันธุ์มดที่สามารถยกของที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันเองได้ถึง ยี่สิบ เท่า ขนาดของมดกัดใบขึ้นอยู่กับวรรณะ โดยมีขนาดของหัวตั้งแต่ หนึ่ง มิลลิเมตรไปจนถึง เจ็ด มิลลิเมตร พวกมันจะทำรังกันอยู่ใต้ดิน ซึ่งมีขนาดประมาณ สามสิบถึงหกร้อย ตารางเมตร แบ่งวรรณะกันทำหน้าที่ก็คือ มดงานเป็นมดเพศเมียเป็นหมันนะฮะ ทำหน้าที่หาอาหาร สร้างและก็ซ่อมแซมรัง ปกป้องรังจากศัตรูดูแลตัวอ่อนและก็งานอื่นๆ อันดับถัดไปด้วงกว่างนะฮะ Rhinoceros Beetle แป ปดร้อยห้าสิบ เท่า เจ้าสัตว์ตัวเล็กๆอย่างด้วงนี้มีหลากหลายสายพันธุ์ย่อยๆ อันแบ่งได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย สปีชีส์ที่แตกต่างกัน ถ้าจำแนกโดยละเอียดนะฮะ อาจจะมีข้อมูลเป็นหน้าหนังสือกันทั้งเล่มเลยทีเดียว แต่ในที่นี้ขอจำกัดแค่ด้วงกว่างหรือว่าด้วงแรด ที่บ้านเรามักจะพบเจอเมื่อพูดถึงด้วงแรด เรานึกถึงด้วงแรดมะพร้าว ศัตรูตัวฉกาจภัยธรรมชาติของยอดอ่อนมะพร้าวและก็ปาล์มน้ำมันที่ชาวสวนรังเกียจ บางพวกชอบกัดกินต้นไม้หรือรากไม้ พวกด้วงมีหลายขนาดตามแต่สายพันธุ์ของมันที่มีชื่อเสียงได้แก่ ด้วงแรดงวงช้าง แอตลาส ด้วงแรดทั่วไป ด้วงแรดเฮอร์คิวลิส ด้วงกว่างญี่ปุ่น ตัวที่ขนาดใหญ่เบิ้มคือด้วงเฮอร์คิวลิส มันใหญ่ได้ถึง หก นิ้ว หรือ สิบห้า เซนติเมตร และด้วงยักษ์เขายาว สายพันธุ์มีงวงคล้ายนอแรดที่ใช้งัดกันเวลาต่อสู้ เด็กๆชาวญี่ปุ่นมักชอบจับด้วงมาต่อสู้กัน อายุของพวกมันไม่ยืนยาวนักนะฮะ อายุขัยก็ราวๆ สามถึงหก เดือนเท่านั้น แม้จะเป็นแมลงตัวจิ๋วแต่พละกำลังของมันนั้นสามารถยกของได้น้ำหนักมากกว่าตัวมันเองถึง สามสิบ เท่า และสามารถลากของที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันเองถึง แปดร้อยห้าสิบ เท่ากันเลยทีเดียว บางสายพันธุ์พบว่ามันยกของหนักแบกขึ้นกว่าร้อยครั้งโดยไม่เสียความเร็วในการเคลื่อนที่เลย เปรียบเป็นคนก็เหมือนเราลากรถถังไปมาได้เลยทีเดียวครับ ด้วงมูล Dung Beetle หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เท่า อะไรจะเยอะขนาดนั้น เจ้าสัตว์จอมพลังที่แข็งแกร่งกว่าด้วงกว่าง ด้วงมูลหรือแมลงกลิ้งอึ เจ้าสัตว์จอมพลังสุดแปลกนี้นะฮะ มีลักษณะลำตัวแบ่งเป็นส่วนหัวอกและก็ส่วนท้องอย่างชัดเจนเลยทีเดียว บริเวณส่วนหัวจะแบนและก็บาน กลางหัวและอกมีเขา ตัวเมียเขาจะสั้น ตัวผู้เขายาวคล้ายนอแรด มีปีกสองคู่ ปีกคู่หน้าเป็นแบบปีกแข็ง ยาวปกคลุมลำตัว ปีกคู่หลังเป็นแบบอ่อนบางใสหรือขาวใสสลับบิน มีพฤติกรรมแปลกๆ โดยพวกมันจะใช้ชีวิตและก็หากินอาหารอยู่บนกองมูลสัตว์หรือกองอึ พฤติกรรมของมันนั้นกลับเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์มาก มันช่วยย่อยสลายมูลสัตว์ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงที่เป็นพาหะนำโรค พวกมันทำรังโดยการขุดลงไปในดินช่วยพรวนดิน ชาวบ้านนิยมนำตัวอ่อนตัวเต็มวัยมาประกอบอาหารโดยไม่สนใจเลยว่ามันกินอะไรด้วงมูลสัตว์เป็นแมลงปีกแข็งตัวจ้อย โดยอึที่มันกลิ้งนั้นนะฮะ มันไม่ได้เป็นนิสัยชอบออกกำลังกายของพวกมัน ถึงแม้มันจะตีลังกาดันของก็ตาม ที่จริงมันไม่ได้รักสวยรักงามอะไรเลย หากแต่อึนั้นก็คืออาหารโปรดที่มันชอบ ด้วงมีขนาดตั้งแต่ สามถึงห้าสิบ มิลลิเมตร ตัวสีดำน้ำตาล หรือมีสีเหลือบมีอยู่ทั้งหมดมากกว่า ห้าพัน สปีชีส์ บางแห่งบอกว่าอาจจะถึง เจ็ดพัน สปีชีส์เลย แบ่งย่อยเป็น สาม กลุ่มนะครับ ตามลักษณะสิ่งที่มันทำ โดยกลุ่มที่หนึ่ง เรียกว่านักกลิ้ง โดยจะกลิ้งมูลสัตว์เป็นก้อนกลมเพื่อใช้เป็นอาหารหรือว่าใช้เป็นแหล่งเลี้ยงตัวอ่อน กลุ่มที่สอง นักขุดโพรง เมื่อมันเจอกองมูลสัตว์มันจะขุดรูลงไปทำโพรงอยู่ใต้กองมูลสัตว์ กลุ่มที่สาม เป็นพวกที่อาศัยฝังตัวอยู่ในมูลสัตว์เลยแบบเต็มตัว พฤติกรรมการกลิ้งอึของมันนั้นเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์อย่างมากเลย พวกมันต้องเคลื่อนย้ายสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันเองอย่างมหาศาล และมันมีการขโมยอึของพวกมันด้วย พวกมันจึงต้องขนของให้ไว โดยกองอึกองเดียวนั้นนะคะ อาจหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เท่าของน้ำหนักตัวมันเลยต่อครั้ง โดยน้ำหนักอึที่มันเคลื่อนย้ายได้อาจจะมากสุดมากกว่าได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เท่าของน้ำหนักตัวมันเลยทีเดียว หรือสามารถพูดได้ว่าถ้าเป็นคนแล้วแล้วก็พละกำลังนี้สามารถลากรถบัสสองชั้นขนาดใหญ่ๆได้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างที่ไม่ใช่เรื่องของกำลังก็คือ พวกมันสามารถกลิ้งมูลสัตว์ไปในทิศทางที่แน่นอนและถูกต้องได้ แม้ในคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ก็ตาม จากงานวิจัยปี สองพันสิบสาม นักวิจัยนำด้วงไปทดลองในท้องฟ้าจำลอง พวกเขาพบว่าสิ่งที่มันใช้นำทางจริงๆแล้วก็คือทางช้างเผือกเรานี่เองในการทดลองนักวิทยาศาสตร์ทำหมวกเล็กๆ ติดไว้ที่ด้วงกลุ่มควบคุมเพื่อไม่ให้เห็นดวงดาว ปรากฏว่ามันไม่สามารถกลิ้งมูลสัตว์ได้ถูกต้องครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับสายพันธุ์สุดแปลกที่มีพละกำลังมากที่สุดในโลก หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการของ Chicken Gamie สวัสดีครับ